หลาย ๆ คนน่าจะชอบ เพราะว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองที่เราใส่มา มันจะแบบ feel ไปทางค่อนหน้าเท้าอ่ะ ตอนนี้ก็สามารถลงได้ตั้งแต่ส้นเท้ายันปลายเท้า
สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมารีวิวหนึ่งในรองเท้าที่หลายๆคนรอคอยสำหรับคิวรอคอยไหมรองเท้ารุ่นนี้
หล่อ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปะเพราะว่าปีที่แล้วมันไม่ได้ออก
ใช่ครับ
นั่นก็คือรองเท้า Nike ZoomX Vaporfly Next Percent สาม คิวเคยลองตั้งแต่
เอ็กซ์หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
สอง ลองหมดแล้ว
ใช่
Alphafly ลองเนี้ย
อัลฟาเคยลองเลยครับ
ตัวหนึ่งหรือสอง Alphafly
อัลฟาเคยลองแค่ตัวหนึ่งตัวสองยัง
อ๋อ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของรองเท้า Nike Vaporfly Next Percent สาม นะครับผม สีสันเห็นตอนที่มันเข้าร้านแล้วเรารู้สึกไงบ้าง มีสีขาวๆออกเทาๆกับสีนี้ชอบสีไหนมากกว่ากันสำหรับตัวเรา
ชอบสีขาว
ใช่เพราะว่าพี่จำได้เราบอกว่าอยากได้สีขาว แต่พี่บอกเราว่าสีขาวมันเข้าแค่ของผู้หญิง
ใช่ครับ
ตัวนี้มีแค่ของผู้ชายในร้านเนี่ยเอาไหม
<laughs> มันก็ได้อะครับ แต่ว่า
<laughs>
มันก็ชอบสีขาวมากกว่า
ตอนที่เราใส่ Nike มาเราเคยใส่สีสันที่มันแสบตาขนาดนี้บ้างไหม
มีครับ
เป็นเป็นสีไหนนะของ
สีนกแก้ว สีเขียว
อ๋อเขียวๆเนาะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีของรองเท้ารุ่นนี้กัน จุดแรกนะครับเป็นส่วนของ upper upper เนี่ยมันจะเป็นผ้าถักที่แต่ละจุดเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป โดยที่จุดแรกเนี่ยมันเป็นหลังเท้า โซนหลังเท้าเนี่ยเขาจะถักออกมาเพื่อให้มันมีความกระชับมากขึ้นนะครับ เวลาเราวิ่งออกไปเนี่ยมันจะมีความพุ่งไปข้างหน้าได้ดีกว่าเดิม อีกหนึ่งส่วนนะครับผมเป็นส่วนของข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในนะมันจะถักออกมาเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิม เหมาะกับนักวิ่งที่มีลักษณะหน้าเท้าที่กว้าง เวลาสวมใส่ของนักวิ่งที่หน้าเท้ากว้างเนี่ยจะไม่อึดอัดเวลาวิ่งมากจนเกินไป ส่วนสุดท้ายของ upper ก็คือส่วนของตรงส้นเท้า ส้นเท้าเนี่ยตัวที่แล้วน่าจะเย็บออกมาแบบตรงๆเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เขาเย็บออกมาแบบเฉียงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอาการการกดทับหรือว่าการเสียดสีของเอ็นร้อยหวาย ตัวที่แล้วที่เราใส่อะเรามีรู้สึกแบบเสียดสีไหมตอนเราวิ่ง
มีมีโดนกัดด้วย
ถึงแม้ว่ามันมีบุนวมตรงนี้ ก็ยังโดนโดนกัดถูกไหม
ใช่ ใช่โดนตรงเนี้ย
อ๋อโดนตรงไม้นี้ เพราะว่าไอ้ตรงที่เย็บตรงเนี้ย
ใช่มันตรง
มันมันบาด
มันตรงเท่ากับเอ็นร้อยหวาย
มาในส่วนของ midsole บ้าง midsole เนี่ยมีสองเทคโนโลยีด้วยกัน เทคโนโลยีแรกก็คือเทคโนโลยีของโฟม ZoomX โฟม ZoomX เนี่ยจะดีไซน์ออกมาให้มีความกว้างขึ้น เพิ่มปริมาณของโฟมมากขึ้น ช่วยในเรื่องของการ support แล้วก็ความมั่นคง แล้วก็แรงส่งที่มันมีมากขึ้นกว่าเดิม คิวจำได้ไหมจากรุ่นที่แล้วตรงกลางเท้าของ Vaporfly Next Percent สองอ่ะมันจะมีความเรียวมากกว่าเดิม ตัวนี้ไอ้ตรงที่มันแหลมๆออกมาตรงเนี้ยมันจะไม่มีใช่ไหมจากตัวที่แล้วจำได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> โอเค ใช่ใช่ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มมามากขึ้นเพื่อให้ให้ตรงกลางเท้าถึงปลายเท้าเนี่ย มันมีความกว้างมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อฐาน midsole
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดของ midsole นะครับ เป็นแผ่นคาร์บอน เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Fly Plate Fly Plate ตัวนี้มันจะเป็นคาร์บอนแบบเต็มแผ่น เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ช่วยในเรื่องของความมั่นคงและแรงส่งไปข้างหน้า ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของพื้นเอาโซ พื้นเอาโซเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากขนมวาฟเฟิลมันจะมีการยึดเกาะที่ดีมากกว่าตัวที่แล้ว ตัวพื้นยางเนี่ยมันจะปรับให้บางลงเพื่อเพิ่มปริมาณของโฟม ZoomX ให้มันมากขึ้น แต่ว่าความทนทานของพื้นเนี่ยมันยังเท่าเดิมอยู่ และอีกหนึ่งจุดของพื้นเอาโซ จุดที่เด่นๆ
เป็นร่อง
ไม่ใช่เป็นร่องไอ้ละอ่ะเป็นร่องเนี่ยเป็นร่องอ่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่รองเท้า
ไม่ใช่
super shoe เนี่ยมันก็เริ่มตัดออกไปเพื่อลดน้ำหนักจากตรงนี้เนาะ อีกจุดหนึ่งที่มันเด่นๆของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แบรนด์เขาทำออกมา เขาจะใส่น้ำหนักของเทคโนโลยีต่างๆ ลงไป บอกกันว่าไซส์เนี้ยที่คิวใส่อะก็คือ สิบ ยู เอส เขาระบุน้ำหนักเทคโนโลยีของ ZoomX ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดหนึ่ง กรัม แล้วก็ตัวยาง rubber หรือว่ายาง Waffle Pattern เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือแผ่นคาร์บอน Flyplate เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส ที่คิวใส่นะ ซึ่งถ้าเอา สาม เทคโนโลยีเนี้ยมาบวกรวมกันน่ะ มันจะยังไม่ได้น้ำหนักจริงๆของรองเท้ารุ่นนี้ เพราะว่ามันยังไม่ได้บวกกับตัวผ้า upper เข้าไป
แล้วน้ำหนักไซส์มาตรฐานของรองเท้ารุ่นเนี้ยมันเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักในไซส์มาตรฐาน เก้า ยู เอส เนี่ย มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม drop แปด มิลเท่าเดิม ตรงส้นเท้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง มิล อ่า เท่ากับว่ารองเท้ารุ่นนี้สามารถใส่ได้ทุกรายการ โดยรวมแล้วสิ่งที่มันแตกต่างจากตัว Nike ZoomX Vaporfly Next Percent สอง ก็คือจุดแรกตัวผ้าเปลี่ยนจาก
อ่า
Engineer Mesh มาเป็น Flyknit ตัวผ้า Flyknit เนี่ยมันจะระบายอากาศได้ดีกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่มากกว่า อีกจุดหนึ่งที่มันแตกต่างจากตัว Nike Vaporfly Next Percent สอง เนี่ยคือยางที่มันปรับให้มันบางลง แต่ว่าความทนทานนะมันเท่าเดิม เพื่อที่มันจะเพิ่มโฟม ZoomX เข้าไป โดยที่รองเท้าคู่นี้มันจะยังไม่เกินกฎเกณฑ์ของ ไอ ดับเบิลยู เอ เอฟ ส่วนสุดท้ายน้ำหนักตัวนี้มันจะเบาลงกว่าตัวที่แล้วถึง สิบ กรัมโดยประมาณ แต่ว่ามันเพิ่มราคามาถึง สามร้อย บาทจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทมาเป็น เจ็ดพันแปดร้อย บาท เพื่อแลกกับความสบายในการสวมใส่แล้วก็น้ำหนักที่เบาขึ้น แล้วก็ความนุ่มเด้งที่มันมากขึ้น อ่า ประมาณเท่านี้กับเทคโนโลยีของรองเท้ารุ่นนี้ แล้วก็ความแตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะ เมื่อกี้ก่อนเราถ่ายเราลองใส่รู้สึกยังไงบ้าง
มั่นคงกว่าตัวแรก
รู้สึกได้เลยว่ามันมั่นคงกว่าตัวแรก ด้วยความที่มันกว้างขึ้นปะ
ใช่ครับฐานกว้างขึ้น ZoomX เยอะขึ้น
อ่า อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวประสิทธิภาพของรองเท้ารุ่นนี้ เดี๋ยวลองให้น้องคิว ใส่วิ่งให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึง feeling หลังจากที่เราใส่วิ่งเสร็จเนาะโอเค ไปดูกันครับ จบไปแล้วกับ Nike ZoomX Vaporfly Next Percent สาม ตอนใส่วิ่งโดยรวมเรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับเรา
หลังจากที่ได้ลองนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ความมั่นคงอ่ะ
อืม อืม
ของรองเท้าที่ทำออกมา ก็ดีกว่ารุ่นตัวหนึ่งกับตัวสอง หลายๆคนน่าจะชอบ เพราะว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองที่เราใส่มา มันจะแบบ feel ไปทางค่อนหน้าเท้าอ่ะ ตอนนี้ก็สามารถลงได้ตั้งแต่ส้นเท้ายันปลายเท้า
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นวัฟเฟิลยึดเกาะได้ดีกว่าตัวหนึ่งตัวสองแน่นอน
อ่า
ตัวหนึ่งตัวสองถ้าโดนน้ำเนี่ยที่เคยใช้มาจะลื่นนิดนึง มีมีอาการลื่นนิดนึง
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยหลังจากที่ได้ลองใส่มาวิ่งมาเมื่อกี้ไม่ได้เกิดอาการแบบลื่นอะไรนะครับ
ครับ
ก็ยังยึดเกาะถือว่ายึดเกาะได้ดีมาก แล้วก็ความมั่นคงในการวางเท้านี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ่า คือชอบสุดๆ คือความมั่นคงในการวางเท้าแหละ
ใช่ครับ
เวลาเข้าโค้งพื้นก็ยังยึดเกาะดีมาก
ขับไม่เอียงยึดเกาะได้ดีมาก
อ่า อ่า ก่อนที่เราจะไปเทียบกับตัว Vaporfly Next Percent สองอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบก่อนแล้วกัน
โอเคครับ สิ่งที่ชอบก่อนดีกว่า
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ชอบเนี่ยผมหาเจอได้เยอะมากเลย อย่างแรกเลยคือความมั่นคง
อืม
ความมั่นคงก็คือแบบว่าพื้นโฟม X เนี่ยที่ทำมาใหม่อ่ะมันกว้างขึ้นฐานหน้ามันกว้างขึ้น มันจะไม่เรียวเหมือนอ่า Next หนึ่งกับ Next สอง อย่างที่สองพื้นครับ พื้นเป็นแบบทำมาใหม่ จะเป็นพื้น Waffle
อือฮึ
จะแตกต่างจาก Next สองกับ Next หนึ่ง มันจะยึดเกาะได้ดีกว่า อย่างที่สามความเบาตัวเนี้ยตัดอะไรหลายๆอย่างอ่ะจาก Next หนึ่งกับ Next สอง ที่คิดว่าทำให้รองเท้าหนักออกไปเยอะมาก
อืม
อย่างตรงกลาง ตรงกลางก็ทำให้เป็นร่อง แล้วก็พื้นถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
ใช่ อืม
จะบางลงกว่า Next สอง กับ Next หนึ่ง เยอะเลย แต่ว่า
ใช่ใช่
ยังทนเท่าเดิม
อือฮึ
อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย
อืม
ตัดออกให้น้ำหนักเบาลง อย่างที่สี่ ผ้าก็เป็นผ้า Flyknit หลายๆคนอาจจะคิดว่าผ้า Flyknit มันจะร้อนไหม มันจะอะไรไหม
อืม
ผมเคยใช้ผ้า Flyknit ของ Nike Next by You เป็นผ้า Flyknit เหมือนกันแหละ แต่ว่าผ้า Flyknit ตัวนั้นอ่ะจะระบายได้ไม่เท่าตัวนี้ แต่เป็น Flyknit อันเดียวกันนะ
อือฮึ
แต่ว่า Flyknit เนี้ยถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะมันจะมีรู ตรงหน้าเท้าข้างข้างเยอะมาก มันจะระบายอากาศได้ดีกว่าผ้า Flyknit แบบตัวเก่าๆได้เยอะเลย
หมายความว่าผ้า Flyknit ตัวเนี้ยมันพัฒนาจาก Flyknit ที่คิวเคยใส่ตัวนั้นมาได้ดีมากขึ้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่อย่างที่ห้าสีสันทางช็อปแล้วนะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพูแล้วแต่คนชอบครับ ถ้าชอบสีสันสดใสก็สีชมพู ถ้าชอบแบบคุมโทนดุๆหน่อยก็สีเทา
ใช่ ประมาณเท่านี้เนาะกับสิ่งที่ชอบ
ครับ
อืมโอเค
สิ่งที่ชอบ
งั้นเข้าสิ่งที่ไม่ชอบหน่อย มีจุดไหนบ้างครับ
เท่าที่ผมดูนะ
อืม
มีเชือก เพราะว่าเชือก Next สามกับ Next สองเนี่ยเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่รู้หลายๆคนเป็นเหมือนผมไหม แต่ว่าผมอะเคยใช้ Next สอง แล้วแบบเชือกอะคือผูกสองทบแล้วอะ
อ่าฮะ
มันก็สามารถหลุดได้ นอกจากเชือกก็ยังหาอย่างอื่นไม่เจอครับ ยังไม่มีอะไรที่ยังไม่ชอบ
งั้นพี่อยากให้เราเทียบกับ Vaporfly Next Percent สอง หน่อยว่า ถ้าให้เราแนะนำคนดูเนี่ย จุดไหนที่เราจะแนะนำได้บ้าง
อ่า ถ้าให้เทียบกันจริงๆอ่ะ ตัวนี้ดีกว่า ทั้งเรื่องผ้า
ครับ
ที่กระชับกว่าและเป็น Flyknit นะครับ ระบายอากาศได้ดีกว่า จะไม่บาดเหมือน Next สอง บางคนใส่
อืม
Next สอง แล้วโดนบาดเพราะว่าผ้าน่าจะแข็งกว่า
อ่าฮะ
อย่างที่สอง เรื่องความมั่นคงของการวางเท้าแล้วก็พื้นรองเท้า
อ่าฮะ
รวมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะทำได้ดีกว่า
อืม
เพราะว่า Next สอง อ่ะ อย่างที่บอกไปเนาะ เจอน้ำบางจุดเราลื่นแต่ว่าตัวนี้เป็นพื้นวัฟเฟิล
อือฮึ อือฮึ
จะไม่ลื่นครับจะเกาะพื้นได้ดีกว่า
เออ
อีกจุดหนึ่งก็คือส้นเท้า
อืม
ส้นเท้าคู่นี้เขาจะเย็บไม่ตรง เขาจะเย็บเฉียง
อือฮึ
อย่างที่บอกไปป้องกัน เอ็นร้อย วาย มันจะไม่บาด เอ็นร้อย วายแน่นอน
อืม
Next สอง บางคนใส่ อย่างผมเนี่ยเคยโดนกัดตรง เอ็นร้อย วาย ตรงผ้าตรงเนี้ย
อ่า โอเค งั้นเรามาเทียบข้ามแบรนด์กันบ้างดีกว่า super shoe ข้ามแบรนด์กันบ้างดีกว่า Adidas ได้ไหม Asics Adidas
ได้หมดเลยครับ
ได้โอเค
ได้หมดเลย
งั้นเอา Adidas ก่อนเป็น Adidas Adios Pro สาม ถูกไหม
ครับ
อ่า อ่า เทียบกันให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับสองรุ่นนี้
ถ้าเรียกน้ำหนักตัวนี้จะมีน้ำหนักเบากว่าเรื่องความมั่นคงผมให้เท่ากัน
อืม
เรื่องความเด้งนะครับ ผมจะให้ Adios Pro สาม เด้งกว่าหน่อยหนึ่ง เรื่องหน้าผ้านะครับ เป็นตัวนี้เพราะว่ามีรูระบายเยอะกว่าอ่าแล้วก็กระชับกว่า
อืม ครับ แล้ว ASICS อ่ะ เป็นรุ่นไหน Meta Speed Sky หรือว่า Edge Plus ดี
จริงๆก็ได้ทั้งคู่ ถ้าให้เทียบที่ผมใส่บ่อยสุดเป็น Sky ก่อนดีกว่า
อืม
Sky กับตัวนี้น้ำหนักตัวนี้เบากว่า ความเด้งน่าจะพอๆกันครับ แต่ว่าเรื่องความมั่นคงเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้อาจจะทำได้ดีกว่า Sky นิดนึง
แล้วถ้าพูดถึงความทนทานนะ เพราะว่าตัว Next Percent สอง เนี่ย อย่างที่บอกไปความทนทานมันจะน้อยเนาะ ความรู้สึกเราความทนทานเราให้ตัวไหนมากกว่ากัน
ถ้าตอนเนี้ยที่ผมใช้อยู่อ่ะสามคู่ Adios Pro สาม Sky Plus แล้วก็ Nike Next สาม เนี่ย ให้เทียบความทนอ่ะ ผมว่า Sky Plus ทนกว่า
อ่าฮะ
ต่อมา Adios Pro สาม อันเนี้ยเป็นอันดับสามไปเลย
โอเค โอเค ก็ประมาณเท่านี้เนาะกับการเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าอย่าง Next Percent สอง แล้วก็เปรียบเทียบข้ามแบรนด์อย่าง Adios Pro สาม แล้วก็ Meta Speed อ่าฮะโอเค สุดท้ายครับ พี่อยากให้เราพูดถึงเรื่องไซส์หน่อย เราใส่ตรงไซส์หรือว่าเผื่อไซส์ครับ
ใส่ตรงไซส์
อือฮึ
แต่ด้วยที่เนื้อผ้ามันกระชับ ผมคิดว่าผมน่าจะลดได้ ศูนย์จุดห้า
แต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆก็ใส่ตรงไซส์ดีกว่าปะ
ใช่ อย่างที่บอกอ่ะ ก็คือตัวเนี้ยมันทำหน้าเท้าอ่ะกว้างกว่าเดิม
อ่าฮะ
จริงๆ ถ้าผมใส่ลด ศูนย์จุดห้า
อืม
อาจจะกระชับกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็อยากให้มาลองที่ช็อปก่อน
อือฮึ ใครที่ชอบความสบายที่ไม่ได้กระชับเกินไปก็ใส่ตรงไซส์ หรือว่าหน้าเท้ากว้างมากๆก็มาลอง
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Nike ZoomX Vaporfly Next Percent สาม นะครับ ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ ari running store dot com แล้วก็ทางหน้าร้าน Central World ชั้น สาม นะ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับ อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ